ทำไมถึงทำกับช้างได้ ทำไมถึงทำกับช้าง ช้างช้างช้างเห็นช้างหรือเปล่าเอ้าช้างเราอยู่ไหนอยู่ในเมืองไง อยู่ในเมืองไง ไม่ใช่ไม่ใช่ ช้างต้องอยู่ในป่าอย่าเอามาหากิน ช้างช้างช้างเห็นช้างหรือเปล่าเอ้าช้างเราอยู่ไหนอยู่บนถนนไงอยู่บนถนนไง ไม่ใช่ไม่ใช่ ช้างต้องอยู่ในป่าอย่าเอามาหากิน มาดูช้างมาดูช้างมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างมารักษา คุณค่าของช้างไทยมาดูช้างมาดูช้างมาเที่ยวที่ปางช้างมาทุกงานนานนานสำราญบานใจ ทำไมถึงทำกับช้างได้ ทำไมถึงทำกับช้าง ช้างช้างช้างเห็นช้างหรือเปล่าเอ้าช้างเราอยู่ไหนอยู่ในเมืองไง อยู่ในเมืองไง ไม่ใช่ไม่ใช่ ช้างต้องอยู่ในป่าอย่าเอามาหากิน ช้างช้างช้างเห็นช้างหรือเปล่าเอ้าช้างเราอยู่ไหนอยู่บนถนนไงอยู่บนถนนไง ไม่ใช่ไม่ใช่ ช้างต้องอยู่ในป่าอย่าเอามาหากิน มาดูช้างมาดูช้างมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างมารักษา คุณค่าของช้างไทยมาดูช้างมาดูช้างมาเที่ยวที่ปางช้างมาทุกงานนานนานสำราญบานใจ ทำไมถึงทำกับช้างได้ ทำไมถึงทำกับช้าง
ช้างเป็นสัตว์มีบารมีมีทั้งศักดิ์ทั้งสีเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง เมื่อก่อนเราเคยมีช้างเป็นแสนตัวแต่เดี๋ยวนี้น่ากลัวช้างเหลืออยู่แค่พัน ชาวโลกเขารู้ว่าเราเป็นเมืองช้างแม้กระทั่งเอารูปช้างมาอยู่ในธงชาติไทย เดี๋ยวนี้คนก็คิดเปลี่ยนไปเอาช้างมาหารายได้เร่ร่อนรอนแรม ถึงเวลาที่เราต้องเห็นความดีช้างที่คู่บารมีพระมหากษัตริย์ไทยรู้จิตสำนึกให้คนมารักช้างกระจายรายได้บ้างเพื่อการท่องเที่ยวไทย จึงให้วันที่ 13 มีนาวันที่ทรงคุณค่าประกาศเป็นวันช้างไทย
มาดูช้างมาดูช้างมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างมารักษา คุณค่าของช้างไทยมาดูช้างมาดูช้างมาเที่ยวที่ปางช้างมาทุกงานนานนานสำราญบานใจ ทำไมถึงทำกับช้างได้ ทำไมถึงทำกับช้างได้
รักช้าง ส่งเสริมช้างกลับบ้าน ไปเที่ยวบ้านช้าง
มาดูช้างมาดูช้าง มาเที่ยวที่หมู่บ้านช้าง มารักษาสาสาคุณค่าของช้างไทย มาดูช้างมาดูช้าง มาเที่ยวที่ปางช้าง มาทุกงานนานนานสำราญบานใจ